สวัสดีครับ GM Artto กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับของจ่ายตังค์แต่ว่าเป็นของ เก่าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีหมดแล้วก็สามารถข้ามได้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียเงินกับกิจกรรมนี้เก็บตังค์ไว้นะครับ เดี๋ยวรอเล่นกิจกรรมของใหม่ๆมาก็ได้นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมาตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ ในรูปแบบของ รังผึ้งนะครับกาชารังผึ้ง เนี่ยวะเป็นแบบนี้นะครับกาชารังผึ้งของข้างในก็จะมี <coughs> เยอะแยะมากมายนะครับ ราคาค่าสุ่มเท่ากันเลยก็คือ 1 ครั้งอยู่ที่ 15 เพชรแล้วก็ 10 ครั้ง 11 ครั้งนะครับ อยู่ที่ 150 เพชรนะไม่ใช่ 10 ครั้งเป็น 11 ครั้ง รอบนี้นะครับ รอบนี้ สิ่งที่มาก็จะเป็น ชิบะนะแก๊งชิบะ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 ทั้งหลายของเรานั่นเองนะครับ ก็ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ชิ้นด้วยกันนะครับ แต่ว่าเป็นของเก่าหมดเลยนะ อย่างที่บอกไป เริ่มเลยดีกว่านะครับ เริ่มเลยดีกว่า เอาอะไรก่อนดีอะเยอะ พวกของคอลเลกชันแล้วกัน นะ อันแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับร่มชูชีพ Bubble Pup นะครับ ร่มชูชีพชิบะนั่นเองนะ อันนี้เนี่ยก็อยู่ในตู้นะครับ หรือถ้าเกิดใครดวงสวยก็สามารถแลกได้ในราคา 79 โทเค็นนะครับ 79 โทเค็น ก็เป็น 1 ใน 3 ของ ร่มที่ มีการเปลี่ยนโมเดลนะครับร่มเหมือนจะเป็นโมเดลพวกนี้หมดเลยนะ อันนี้จะเป็น 1 ใน 3 ที่มีการเปลี่ยนโมเดล ตัวนี้ก็แจกฟรีนะครับ สามารถไปรับกันได้นะเล่นแรง ให้ถึงแดงนั่นเอง อันที่2นะครับที่เป็นแก๊งชิบะนะครับ ก็จะเป็นตัว กล่องศพ ชิบะ ผู้น่ารัก นะ เป็นชิบะรอขอข้าวกิน นี่ตัวนี้ ฮังกี้ด็อก ก็ เป็นชิบะครับช้ำข้างมาบอกหมดแล้วโว้ยเติมให้หน่อย น่ารักนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครดวงสวยก็แลกได้ในราคา 29 โทเค็นเท่านั้นถูกๆนะครับ ถูกๆเลย <coughs> ต่อมา จะเป็นพวกแฟชั่นและ ชุดและ ระดับเนี่ยจะเป็นสี Purple Plus นะครับ เดี๋ยวเป็นม่วงบวก อาจจะหายากนิดนึง จำไม่ค่อยได้ว่าอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ อยู่นี่ <coughs> โอเค นี่นะครับ ชึบ อันนี้แพ็คนี้นะครับ แพ็คนี้จะราคาอยู่ที่ 199 โทเค็นสำหรับคนดวงสวย ใครดวงดีก็จัดไปใน ตู้ได้นะครับ ซึ่งในแพ็คนี้มันจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ หัวชิบะนะครับ ขอ สลับให้ดูก่อนแล้วกันนะ โอเค part แรกเป็น part เสื้อนะครับนะก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับ สีสันสดใสตัวนี้ เป็นเสื้อเหมือน2ชั้นนะ ข้างในใส่เป็นเสื้อ สีน้ำเงินชมพูนะครับ แขนยาวไว้แล้วก็ทับด้วยเสื้อข้างนอก สีขาวเหลืองอีกหนึ่งชั้น มีความเป็นแบบ น่ารักนะ ส่วนรองเท้าก็จะเป็นรองเท้า หุ้มข้อนะครับ แล้วก็มีแต่งด้วยลายกระดูกนิดหนึ่งจะได้สื่อถึงน้ำหมา สำหรับตัวนี้ อีก2ชิ้นนะครับ ก็จะมี part กางเกงก็เป็นกางเกงยีน แล้วก็มีการแบบสาดสีเทสีเข้าไปนะครับ ให้ กางเกงมันดูมีแบบ มีมิติมีลายที่มากขึ้น พร้อมกับติดเข็มกลัด2อันนะ เป็นเข็มกลัดหน้าชิบะ1อัน แล้วก็เป็นเข็มกลัดรูปกระดูก1อัน ตรงหัวเข็มขัดเขียนคำว่า dog นะบอกว่าหมานั่นเองนะครับ เป็นทาสหมา ส่วน part สุดท้ายเป็น part หัวนะครับ หัวนี้ก็ ชื่อว่า Chaotic Puppy นะ ก็จะเป็นหน้าน้อนหมาชิบะแบบ ดูมีความมั่นใจ นะหน้าดูมีความมั่นใจยียวนกวนประสาทอยู่สำหรับชุดนี้ นอกจากไอตัวหัวนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีอีก2หัวที่มาด้วยก็คือ ตัว ชิบะแบบเขินอาย เอาไปดู น้อนชิบะผู้เขินอาย นี่ นะมีความรักน่ารักยิ้มแบบ ตาตีใช่ นะครับ อันนี้อยู่ที่ 99 โทเค็นสำหรับคนดวงสวยนะน่ารักมาก ตัวหน้ากากมันจะใส่ไปที่ part หน้า แต่ว่ามันจะคลุมหัวเข้าไปด้วยนะครับ แล้วอีกอันหนึงก็คือตัวนี้ Evil Husky นะเป็นหมาแบบ หมาเถื่อนแบบ เจ้าถิ่นอะไรอย่างงี้นะ กัดไม่เลือกหน้านะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นอากิตะ หรือไม่ก็เป็นแบบไซบีเรียนฮัสกี้ไม่ใช่ชิบะแล้วตัวนี้ นะ น่าจะเป็นฮัสกี้ไซบีเรียนฮัสกี้ ก็ น่ารักนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีรองเท้านะครับ สีระดับสี Purple Plus เหมือนกัน เป็นรองเท้าชิบะ ตัวนี้ นะ ตัวนี้มีไหมนะตัวนี้ไม่มีนะครับมีตัวนี้แทน ชิบะ slipper ก็เป็นรองเท้าแตะน้องหมานะครับอันนี้ก็น่ารักดี ใส่ทางผู้ชายผู้หญิงเลยนะมีเอฟเฟกต์แบบ หัวใจออกมาด้วย สำหรับตัวรองเท้าอันนี้ก็อยู่ที่29โทเค็นเท่านั้นถูกๆนะ ของที่เหลือก็มีอีกนะครับมีท่าทางนะครับ ท่าทางชิบะเซิร์ฟ นะที่เราจะแบบเง้นไปกับชิบะ ไม่รู้จะหาเจอไหมทำช่อนค่อนข้างเยอะ เนี่ยนี่ เง้นไปชิบะนะครับ อันนี้อยู่ที่79โทเค็น ยังไม่หมดนะครับกิจกรรมนี้บอกว่าของเยอะมาก นะ มีไอซ์วอลชิบะ ระดับ สี ทอง น่ารักนะครับจำได้สำหรับไอซ์วอลนี้นี่นะครับ วินเทอร์ชิบะ น่ารักมากเป็นชิบะ3ตัว อันนี้อยู่ที่ราคา49โทเค็นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะก็จะมี skin ปืนลูกซองตัวนี้ บวก damage 2เจาะเกราะ1ลดแม่นยำนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า damage ต่อนัดเนี่ยตัวนี้น่าจะแรงมากๆนะครับแรงมากๆแต่ว่ามันอาจจะยิงช้านิดนึงนะครับ ซึ่งส่วนตัวพี่ก็ตอนนี้ก็ใช้อัตรา2เจาะเกราะ1นะครับใช้ตัวแมงงอนนั่นเอง แต่ว่าใช้ skin เป็นอันนี้นะครับไททันของ rare ตัวนี้นะครับใครที่ซื้อไปอยากจะไปใช้ stat ก็ถือว่าโอเคหรืออยากไปใส่เป็น skin ก็ได้นะครับน้องก็ใช้ skin แมงงอ skin ซองไฟ skin ซองอะไรของน้องอ่ะแล้วก็เป็น ถือเป็นตัวชิบะก็ได้นะครับก็จะน่ารักดีเนี่ยยกตัวอย่างนะครับว่า อันนี้เราใช้เป็นอันนี้ก็ บันทึกไว้ได้ แบบนี้ แต่ช่วงนี้อยากแบบโหดๆนะก็จะใช้เป็นนี้ สำหรับตัว skin ปืนก็อยู่ที่299โทเค็นก็จะแพงสุดในนี้นะครับใครอยากได้ก็ไปจัดกัน 11 ถึง 23 นะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า